สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Wisdom Talk นะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมอัครพลทองทราดลครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจไทยกับอาเซียนนะครับว่างบประมาณเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณเองรวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยกับทางด้านรัฐบาลรักษาการในช่วงนี้จะมีแนวโน้มทิศทางอย่างไรบ้างในปี ห้าแปด ด้วยกันนะครับอยู่กับแขกรับเชิญของเราอย่างต่อเนื่องนะครับดร.พิสิทธิ์ พัวพันธ์ครับผู้อำนวยการส่วนการวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาคกระทรวงการคลังนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ ประเด็นเศรษฐกิจไทยกับทางด้านอาเซียนดูจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าปี ห้าแปด ปีหน้าแล้วนะครับผอ.ที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทางด้านกระทรวงการคลังเองมองไหมครับเรื่องของนโยบายต่างๆไทยเองที่อาจจะทำให้ล่าช้าไปเพราะว่ารัฐบาลยังเป็นรักษาการต่อเนื่องการเลือกตั้งก็ยังไม่เกิดขึ้นมามองอย่างไรกันบ้างครับ
ครับที่จริง ผมพูดคุยกับนักลงทุนต่างประเทศเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
ครับ
หลายๆคนก็เป็นห่วงว่าเพราะประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่สำคัญมาก
ครับ
ในภูมิภาคอาเซียนนะครับ เป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ในในอาเซียนนะครับแล้ว เราก็ถูกคาดหวังไว้ว่าว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งในผู้นำนะครับของกลุ่มในสิบประเทศเนี่ยนะครับซึ่งก็คงจะต้องรอความชัดเจนของรัฐบาลหรือว่านโยบายนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับแต่ผมเข้าใจว่าปี
ครับ
สองพันสิบห้า เป้าหมายที่จะเป็น AEC ก็ยังคงอยู่นะครับ
ครับ
เราก็จะเดินหน้าต่อไปในในในส่วนนี้เนี่ยนะครับแต่คราวนี้ เราก็จะเห็นนะว่าทุกวันนี้เนี่ยการความสัมพันธ์ของไทยกับอาเซียนนี้ทางเศรษฐกิจเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับแรงงานก็เข้ามาอยู่ในบ้านเราเราก็ห่วงเหมือนกันว่าแรงงานจะกลับไปบ้านเขาหรือเปล่าใช่ไหมครับในอาเซียนเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ซึ่งซึ่ง มองปัจจุบันเนี่ยนะเราส่งออกไปอาเซียนเนี่ยหนึ่งในสี่
ครับ
นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราค้าขายกันในเองในภูมิภาคอาเซียนนะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ที่เรียกว่า ซี แอล เอ็ม วี กัมพูชาลาวเอ่อ
เมียนมานะฮะครับ
เมียนมาแล้วก็เวียดนามเนี่ย
ครับ
สี่ประเทศเนี่ยเราค้าขายมากขึ้นเรื่อยๆนะยังขยายถึงแม้การส่งออกในภาพรวมจะติดลบเนี่ยแต่การส่งออกไปยังสี่ประเทศเนี่ยยังเป็นบวกอยู่
ครับ ครับ ยังเกินดุลอยู่นะฮะ
นะครับ ยังยังยังขยายตัวอยู่
ครับ
นะครับซึ่งก็ยังถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะครับว่าเรามีการค้าขายกันในชายการค้าชายแดนมากขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจแต่ในอนาคตต่อไปเนี่ยถามว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับเรา
ครับ
จะต้องสร้างความเชื่อมโยงนะครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมโยงไปยังกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ย
ครับ
นะครับทำยังไงนะครับธุรกิจไทย บทบาทหนึ่งนะครับเหมือนอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วญี่ปุ่นมาลงทุนในเมืองไทย
ครับ
นะครับวันนี้ธุรกิจไทยถ้าจะแข่งขันได้ก็อาจจะต้องใช้ประโยชน์นะครับจาก จุดแข็งของเศรษฐกิจในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ต้องขยายการลงทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
นะครับเราก็จะต้องทำเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเคยทำกับเราเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
มองไปข้างหน้าว่าแต่ละประเทศมีจุดแข็งอะไรบ้างนะครับแล้วขยายฐานการผลิตนะครับขยาย การค้าการลงทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้ไปในอนาคตครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ผอเองได้มองไหมครับ ธุรกิจไทยหลักๆที่จะขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามพม่าเอง หรือว่าประเทศต่างๆลาวเองด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเศรษฐกิจอะไรบ้างครับที่เรามีไว้นะครับเพื่อเป็นการเติบโต
ครับ
ในบ้านเราต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ ผมมองนะครับก็ต้องยอมรับว่าภาคอุตสาหกรรม
ครับ
ในอนาคตเนี่ยนะครับอาจจะต้องขยายย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าในในระยะต่อไปเนี่ยการแข่งขันอุตสาหกรรมจะมากขึ้นนะเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ครับ
สินค้าที่เรา ได้รับความนิยมวันนี้
อืม
นะฮะมองไปอีกห้าปีข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้
ครับ
โทรศัพท์โนเกียในอดีตวันนี้ไม่แทบไม่มีคนใช้แล้วที่
ครับ
สมาร์ทโฟน
เป็นเอาไปแล้ว
นะครับ ฮะมันเอาไปแล้วในอนาคตเราไม่รู้เหมือนกันนะ iPhone
ครับ
อาจจะโดนซัมซุง
หรือยี่ห้ออื่นมาตีก็ได้ว่ายี่ห้อ
นะฮะ ยี่ห้ออื่น ตีตลาดต่อไป
หัวเว่ยในจีนเองก็ถือว่าดังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของสินค้าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเร็วมาก
ครับ
นะครับทำยังไงการแข่งขันสูงนะครับทำยังไงที่เรา ผู้ประกอบการเนี่ยจะแข่งขันได้นะครับทางออกนึงก็อาจจะต้องดูประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
นะครับว่าเราสามารถที่จะฐานการผลิตในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ฐานตลาดด้วยในประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่จะเติบโตได้ในอนาคตเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนึงส่วนเรื่องของภาคบริการก็
ครับ
การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เราเนี่ยถ้ามองดูเนี่ยเรามีผมผมมองนะครับว่าเรามีทรัพยากร แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยที่ดีที่สุดต้นๆของโลกเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ครับ มีความหลากหลายใช่ไหมครับ
นะฮะนครวัด
ครับอืม
นะครับเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับอยู่ใกล้ๆกับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ที่กัมพูชาเนี่ย นะการเดินทางนะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาจากมาที่กรุงเทพแล้วเดินทางไปใกล้ๆเนี่ยไปนครวัดนี่ใกล้กว่าไปเชียงใหม่อีก
ครับ
นะครับซึ่งทำยังไงถึงจะเราสามารถที่จะสร้าง network ของการท่องเที่ยวนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเลือกที่จะมาเที่ยวแล้วก็เที่ยวกันในในระดับภูมิภาคนะครับมองเที่ยวแล้วก็ไปหลายๆประเทศในภูมิภาคนี้
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็น ตัวที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ครับ
น่าจะเป็นจุดหลักนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยในช่วงอาเซียนที่เปิดตลาดแบบนี้มีการแข่งขันกันสูงมากเนี่ยนะครับเข้ามาดึงเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวมาพักที่ไทยกันก่อนแล้วก็กระจายไปที่อื่นแล้วก็กลับมาไทยกันได้เพราะไทยเองก็มีความหลากหลายวัฒนธรรมภาคเหนือก็มีอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับภาคใต้ก็อีกรูปแบบหนึ่งภาคตะวันออกจะไปทานผลไม้เมืองร้อนก็เต็มที่ได้เหมือนกันนะครับภาพรวมของกระทรวงการคลังที่มองเศรษฐกิจมหภาคกับอาเซียนตอนนี้มองอย่างไรกันบ้างครับภาพรวมตอนนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ภาพรวมเนี่ยเราก็มองว่าอาเซียนเนี่ยยังขยายตัวได้ดี
ครับ
นะครับในอนาคตเศรษฐกิจไทยก็อาจจะขยายตัวต่ำกว่าศักยภาพอย่างที่ปีนี้เรามองว่าน่าจะขยายตัวได้ที่ สองจุดหก เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าต่ำกว่าศักยภาพที่มองว่าเศรษฐกิจไทยควรจะขยายตัวได้ สี่จุดห้า อย่างน้อยนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผลกระทบความเชื่อมั่นต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนในอาเซียนนี่ก็ขยายตัวได้ดีนะครับซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกลุ่มประเทศเกิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นพม่า
ครับ
นะครับ ลาวกัมพูชาเวียดนามเนี่ยนะครับก็ยังขยายตัวได้ดีนะครับแล้วพื้นฐานอาเซียนเองวันนี้ก็แข็งแกร่งกว่าเทียบกับเมื่อยุคปี สี่สิบ
ครับ
นะครับที่จะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นส่วนประเด็นที่บอกว่าเราเป็นห่วงไหมเรื่องการแข่งขันกับจีนนะฮะ ก็เป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่เราต้องถ้าเราไปดูตัวเลขจริงๆเนี่ยนะวันนี้ค่าแรงต้นทุนการผลิตของจีนก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
นะฮะวันนี้นี่ผมอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งไปเซี่ยงไฮ้มาเนี่ยนะ หลายๆท่านที่ไปเซี่ยงไฮ้มาก็ต้องบอกแล้วว่าวันนี้จีนเนี่ย แปลงโฉมตัวเองไปเลยนะฮะ
ครับ
มีรถไฟความเร็วสูงนะฮะวิ่งไปเมืองต่างๆนะฮะมีรถระบบรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ
ครับ
เป็นเครือข่ายนะฮะในเมืองเซี่ยงไฮ้เองนะครับเราก็จะเห็นว่ารายได้คนเซี่ยงไฮ้เองก็สูงระดับราคาค่าครองชีพในเซี่ยงไฮ้ก็สูงกว่ากรุงเทพแล้ววันนี้
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นนะว่า ผมพาผมไปดูเนี่ยคอนโดหลังละสิบล้านเหรียญ
อือฮึ
นะคิดเป็นเงินไทยสามร้อยล้านเนี่ย
ครับ
ก็มีอยู่แล้วนะอยู่ในเลียบแม่น้ำ
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะเห็นว่า ค่าแรง ต้นทุนการผลิตของจีนเนี่ยเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะมันก็จะมา เทียบได้กับอาเซียนแต่คราวนี้จากจุดนี้ไปเราอาจจะแข่งขันได้ละกับจีนนะดูจากค่าแรงต่างๆต้นทุนการผลิต
ครับ ครับ
มองไปข้างหน้าเราจะ ต้องวางจุด position ตัวเองยังไงนะครับที่จะให้เราสามารถเติบโตไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องกลับมาได้ยินเรื่องของ
ครับ
creative economy นะเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะซึ่งคนอาจจะมองเฉพาะเรื่อง
อืม
ไอ ที
ครับ
นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะมองต่างนิดหนึ่งว่า ไอ ที เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ถ้าจับ ตลาดไม่ทัน
ครับ
อย่างญี่ปุ่นในวันนี้โซนี่นะฮะหรือกล้องโกดักถ้าจับตลาดไม่ทันเนี่ย
โดนตีกระจายเลยนะฮะ
ก็ โมโตโรล่านะ
ครับ
โนเกียอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น Creative Economy ที่ในในมุมมองผมเนี่ยมันกว้างกว่าเรื่องของเฉพาะเรื่องของ ไอ ที
ครับ
นะครับเรื่องของ เอ่อการบริการเนี่ย นะฮะ พยาบาลรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับทำยังไงทุกวันนี้ประเทศไทยเราดีมากนะฮะผมว่าคนต่างชาติมาเนี่ยเดินเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้ว่าเดินเข้ามาโรงแรม
ครับ อืม ครับ
คือเดินชั้นหนึ่งเหมือนโรงแรม
หรูมาก <chuckles>
ขึ้นไปข้างบนถึงถึงรู้ว่าเป็นโรงพยาบาล
ครับ
ทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะสร้าง สิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะแล้วจับกระแสโลกในอนาคต เรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยนะครับในอนาคตความต้องการรักษาพยาบาลเนี่ยจะมีมหาศาลเลย
ครับ
ประเทศไทยเองเราก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคนเนี่ยถ้าไปดูโครงสร้างประชากรเนี่ยคนช่วงอายุสี่สิบ นะครับสูงมากเพราะสี่สิบวันนี้อีกยี่สิบ สามสิบปีหน้าจะเป็นหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
นะฮะต้องการการรักษาพยาบาลเนี่ยคนในประเทศ เราสามารถมีบุคลากรทางการแพทย์รองรับพอหรือไม่คนต่างชาติที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ใช้บริการเมืองไทยมีเพียงพอหรือเปล่านะครับเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องในอนาคตที่พอหลังจากเราเปิดอาเซียนแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้ามาดูแลบุคลากรทางการแพทย์ผลิตให้พอนะครับบุคลากรด้านการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ผลิตให้พอโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทางการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะฮะการเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้านต้องมีเพียงพอที่จะรองรับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ใช่ครับรวมถึงพม่าเองนะครับเราจะเห็นว่าคนที่มีฐานะกันหน่อยเนี่ยก็จะบินข้ามมาบ้านเรา
ครับ ใช่ครับ
มารักษาสุขภาพกันมาผ่าตัดที่บ้านเรา
ใช่ครับ
เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนี่คือจะเป็นจุดแข็งของเรานะครับต้องมองด้วย Creative Economy
ใช่ครับ
ประเด็นนี้นะครับเรื่องของสุขภาพกันด้วยแต่เมื่อถึงพูดถึงภาพรวมของเราประเทศอาเซียนของเราเนี่ยหลากหลายประเทศด้วยกันความเท่าเทียมกันหรือว่าการพัฒนาเนี่ยมันไม่ค่อยจะสมดุลกันเท่าไหร่เหมือนกับทางด้าน อี ยู ทางด้านกระทรวงการคลังมองอย่างไรกันบ้างครับจะพัฒนาอย่างไรให้เท่าเทียมกันเหมือน อี ยู แล้วก็เติบโตได้เร็วเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับที่จริงเรื่องของความเหลื่อมล้ำของระดับการพัฒนาในแต่ละประเทศนะ
ครับ ครับ
เทียบกับในอาเซียนนี่มีเศรษฐกิจที่หลากหลายมากสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
รายได้ต่อหัวประชากรเขาเนี่ยอันดับสองของโลกนะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งนี่ถ้าผมดูเนี่ยเป็นประเทศกาตาร์เพราะเขาผลิตน้ำมันเยอะผลิตก๊าซธรรมชาติเยอะนะ
ครับ ครับ
พอหารรายได้ต่อหัวเขาแสนกว่าเหรียญประชากรเขาประชากรเขาน้อยหลักแสน
อืม ครับครับ
รายได้เขาเยอะนะฮะ จี ดี พี สิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมีแต่ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยแต่วันนี้รายได้เขาต่อหัวนี่อันดับสองของโลก
ครับ เป็นพ่อค้าคนกลางเลยนะ
ใช่ครับเป็นพ่อค้าคนกลางแค่นั้นเอง
<chuckles>
นะครับไทยนี่อยู่อันดับสามสิบกว่า
ครับ
นะแล้วเรานี่อยู่กลางๆนะก็จะมีกลุ่มประเทศที่รายได้สูงก็สิงคโปร์มาเลบรูไนนะไทยอินโดฟิลิปปินส์นี่ก็อยู่กลางๆนะครับความแต่ประเทศที่รายได้น้อยนะครับลาวกัมพูชาเวียดนาม
ครับ
เมียนมานะครับอันนี้ก็จะ ระดับความแตกต่างนี่ทำให้ ในอนาคตเนี่ยการรวมตัวทางเศรษฐกิจก็อาจจะมีความท้าทายดูอย่างยุโรปในวันนี้นะขณะเขาไม่ได้ต่างมากเหมือนของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ยังเกิดวิกฤตได้เลย
ครับ
นะครับเรื่องของวิกฤตค่าเงินนะครับที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในหนึ่งในสี่โจทย์ของ AEC นะครับเรื่องของลดความเหลื่อมล้ำในการพัฒนาถามว่าลดความเหลื่อมล้ำในการพัฒนาจะต้องทำยังไงนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็ต้องสร้าง connectivity ความเชื่อมโยงกันต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของ ไอ ซี ที ต่างๆเนี่ยนะครับเชื่อมโยงกันเปิดโอกาสให้ทุกประเทศสามารถที่จะ ไล่ตามประเทศที่พัฒนาแล้วได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่ง ตัวที่สองก็จะเป็นเรื่องของความร่วมมือประเทศไทยเองเราก็มีกองทุนช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านนะครับทำเหมือนก็ทำเหมือนที่ญี่ปุ่นเคยทำกับเราเมื่อ
ครับ
ยี่สิบสามสิบ
ครับ
ปีที่แล้วมาปล่อยเงินกู้ให้เราดอกอัตราดอกเบี้ยต่ำนะปล่อยเงินกู้ให้เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะโครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างที่เราเห็นรถไฟใต้ดินนะครับต่างๆเนี่ยก็มาจากเงินกู้ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับในวันนี้นะครับเรามีเรามีระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาเราก็ควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมันก็เป็นวินวินนะครับเขาก็ได้รับการพัฒนา
ครับ
เราก็ได้รับการพัฒนาเราก็ได้รับประโยชน์เหมือนกันจากการค้าการลงทุนนะเหมือนกับเราอยู่ในคิดง่ายๆเราอยู่ในหมู่บ้านนะครับถ้ารอบรั้วเราเขาเป็นอยู่ดีขึ้น
อืม
หมู่บ้านเราก็ดูดีขึ้น
เจริญขึ้น
ถ้าเราบ้านสวยหลังเดียวในสลัมก็ดูไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับก็เช่นเดียวกันเราก็หวังว่า เดินไปข้างหน้าพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ
ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาตามกันต่อนะครับมุมมองของทางด้านเศรษฐกิจหลักๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเองยุโรปเองนะครับหรือว่าจีนเองรวมถึงญี่ปุ่นเองเนี่ยมองไทยที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามใน Wisdom Talk กันต่อครับ กลับเข้าสู่รายการ Wisdom Talk กันต่อนะครับประเด็นสำคัญที่เรามาพูดคุยวันนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนนะครับที่เราต้องตามมาดูว่าไทยเนี่ยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วเนี่ยครับจะทำอย่างไรกันบ้างตอนนี้ต้องมาดูกันต่อนะครับทางด้านผอ.ครับว่าอเมริกาเองยุโรปเองจีนเองญี่ปุ่นเองถือว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยเขามองการรวมตัวกันของอาเซียนในปีหน้ากับบ้านเราอย่างไรกันบ้างครับทิศทางของเขา
ครับผมผมก็เชื่อว่า หลายๆประเทศก็อยากเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับเราจะเห็นเวลามีประชุมอาเซียนแต่ละครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีอเมริกามานั่ง
ครับ
นั่งด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาก็จะมามี side meeting meeting ต่างหากนะฮะแต่ว่าประชุมกันในอาเซียนซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าถ้าเรามองดู
ครับ
เศรษฐกิจไทยประเทศเดียวหรืออินโดประเทศเดียวสิงคโปร์ประเทศเราเล็กมากแต่เมื่อเรารวมตัวกันเนี่ยนะครับอาเซียนก็จะมีพลังมากขึ้นมีอำนาจต่อรองมากขึ้นเราก็จะเห็นนะว่า
ครับ
หลายๆประเทศนะครับคล้ายๆกันนะฮะยุโรปเนี่ยเขารวมกันเพื่อต่อสู้กับอเมริกาถูกไหมฮะทางเศรษฐกิจนะฮะหมายถึงทางเศรษฐกิจยุโรปแต่ละประเทศนี่เล็กเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษเขารวมกันเป็น
ครับ
อี ยู เพื่อมาสู้ต่อกรกับเศรษฐกิจอเมริกา
ครับ
ที่จริงเรามองกันอาเซียนสิบประเทศเรารวมกันเพื่อมาต่อกรกับจีนเหมือนกันถ้ามองในมุมนั้นนะฮะว่าการรวมตัวมันก็เพิ่ม ความสำคัญ ให้ให้กับพวกเราเองกันมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เพิ่มการใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะฮะแต่ละประเทศก็จะได้รับประโยชน์นะครับถามว่าอเมริกามองยังไงเราก็จะเห็นนะจากการที่ประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยเขามาเยือนเนี่ยเขาก็มาที่ฟิลิปปินส์มาเลด้วย
ครับ
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับอาเซียนนะครับในอนาคตเขาก็ ผมเข้าใจว่าใน agenda ที่เขามาก็มาคุยเรื่องการค้าการลงทุนเหมือนกันนะฮะที่เราเคยได้ยิน ที พี พี นะ Trans-Pacific Partnership เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แม้กระทั่งในอเมริกาเองเขาก็มีความขัดแย้งกันเองนะ
ครับ
มันก็มีทั้งกลุ่มคนที่อยากจะเปิดเสรีนะธุรกิจในอเมริกาที่ อยากจะเปิดเสรีแล้วก็ไม่อยากจะเปิดเสรีนะในอาเซียนเองก็เช่นเดียวกันนะทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะบริหารจัดการนะครับให้ เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับจากการค้าการลงทุนที่จะเสรีมากขึ้นในอนาคต
ครับครับตอนนี้ต้องจับตาอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเราจะรวมกันได้เนี่ยต้องผนึกกันด้วย ทางด้านผอเองมองเหมือนกันไหมครับว่าอย่างยุโรปเองเขาจะมีค่าเงินยูโร บ้านเราเองต้องปรับมาเป็นเรื่องของค่าเงินที่กำหนดค่าเงินออกมาเป็นค่าเงินอาเซียน หรือไม่อย่างไรกันบ้าง เพื่อให้การแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศมันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยฮะ
ครับ
ต้องมีไหมฮะ
ที่เอ่อที่จริงตอนที่ผมมาทำงานที่กระทรวงการคลังใหม่ๆเนี่ยนะ
ครับ
เราอาเซียนผมเคยเป็นอยู่ด้านอาเซียนเนี่ยนะฮะของกระทรวงการคลังเนี่ย โจทย์โจทย์หนึ่งของอาเซียนเลยความร่วมมือเนี่ยคือเราจะมี ใช้เงินสกุลเดียวกัน
ครับ
ภายในปี สองพันยี่สิบ
ครับ
อันนี้เดิมนะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับแต่วันนี้ก็คงหลังจากเราเห็นประสบการณ์จากยุโรปนะฮะ ผมว่าหลายๆประเทศในอาเซียนก็คงต้องกลับมาคิดว่าพร้อมหรือยังที่จะ รวมตัวทางการเงินตอนนี้เรารวมตัวทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเปิดเสรี
ครับ ครับครับ
นะฮะถามว่าการใช้เงินสกุลเดียวกันนี่เป็นอีกเรื่องนึงนะนะแต่ละประเทศเนี่ยจะต้อง เสียอิสรภาพทางการเงินของตัวเอง
ครับ
นะครับเรื่องของการกำหนดดอกเบี้ยภายในประเทศอะไรเงี้ยจะต้องไปอยู่ที่ธนาคารกลางถ้าเราจะมี
มันจะรวมกันหมดเลยเนี่ยเหมือน
ไปรวมกันหมดเลยนะครับ อำนาจในการพิมพ์ เงินอำนาจในการดูแลอัตราดอกเบี้ยภายในประเทศเนี่ยจะต้องไปอยู่กับองค์กรกลางที่จะเป็นธนาคารกลางอาเซียน
ครับ
ถ้าเราจะมีนะครับซึ่ง แล้วก็ระดับการพัฒนาแต่ละประเทศมันก็ไม่น่าไม่ควรจะต้องต่างกันเยอะนะครับเราก็จะเห็นอเมริกายุโรปที่มีปัญหาเนี่ยเพราะมีความไม่สมดุลเยอรมันแข่งขันได้กรีซ
ครับ
สเปนแข่งขันไม่ได้
เป๋เลย
ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
เศรษฐกิจไม่มีอะไรเลย
เศรษฐกิจแข่งขันไม่ได้นี่ก็
ครับ ครับ
นะฮะเราก็เกิดลาวลาวกัมพูชา ยังขาดดุลเยอะนะไทยเกินดุลสิงคโปร์เกินดุลอะไรเงี้ยก็จะเกิดความไม่สมดุลได้อันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่จะต้องผมว่าเรื่องพวกเหล่านี้นี่เราจะต้องทำก่อนที่เราจะสามารถที่จะรวมตัวใช้เงินสกุลเดียวกันครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ผอ.พิสิทธิ์มองไหมครับเรื่องของอาเซียนจะมาแบบนี้แล้วเนี่ยไทยเองจะต้องปรับรับมืออะไรบ้าง อย่างเช่นประชาชนเองต้องเตรียมปรับตัวอย่างไรกันบ้างไหมครับ ระดับรากหญ้าเองต้องมีการฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมทักษะเพิ่มเติมเพื่อรับอาเซียนกันบ้างในปีหน้านะครับ
เอ่อแน่นอนเลยครับคือระยะสั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันคงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะแต่ในระยะยาวเนี่ยผมว่า อาเซียนในอนาคตนี่จะเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจสังคมไทยเลย
ครับ
นะครับอีกหน่อยที่จริงไม่ต้องอาเซียนหรอกครับผมว่าพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสมัยพวกเรารุ่นพวกเราเด็กๆเนี่ย
ครับ
เห็นฝรั่งเราตกใจ
เออ
แต่วันนี้นี่ฝรั่ง คนต่างชาติเต็มไปหมดคนจีน
เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนบ้านเราก็มาทำงงทำงานในบ้านเราหมดเลยนะครับ
ฮะ ไปเดินในห้างสรรพสินค้านี่คนจีน เยอะมาก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งนะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้างสรรพสินค้าเราจะเห็นนะว่าโลกยุคใหม่เป็นโลกโลกาภิวัตน์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จุดหนึ่งที่คนไทยเราจะต้องเร่งยกระดับเนี่ยคือเรื่องของภาษาอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับที่ทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะสื่อสาร กับกับคนต่างชาติได้ภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษากลางของอาเซียนเดี๋ยวนี้อาจจะ วันนี้ภาษาอังกฤษอาจจะไม่พอแล้วอาจจะต้องมีภาษาจีนด้วย
ครับ
เพราะผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าอาเซียนนี่ เป็นที่จริงอาเซียนนี่เป็นแผนระยะสั้นนะ ท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะไปจบที่อาเซียนบวกสาม
ครับ
นะฮะเวลาการความร่วมมือเนี่ยบวกสามนี่ก็คือจีนญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะบวกเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็น East Asia นะเดี๋ยวนี้เวลาประชุมอาเซียนก็จะมีอาเซียนบวกสาม
ครับ
เข้ามาด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะว่าในอนาคตนะโลกจะเปิดเสรีมากขึ้นคนไทยเนี่ยนะต้องเตรียมรองรับเรื่องของการสื่อสารนะ
ครับ
อีกอันนึงเนี่ยในอาเซียนนี่ถ้าเราดูเนี่ยการเคลื่อนย้ายแรงงาน นะอีกหน่อยเนี่ยแรงงานมีทักษะเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการรวมตัวทางเศรษฐกิจแล้วคือระบบทุนนิยมนะครับแล้วก็การเปิดเสรีเนี่ยคนที่เก่งคนที่มีความรู้คนที่มีทักษะในการ ทำอะไรเนี่ยก็ตามเนี่ยสามารถที่จะได้กอบโกยได้รับผลประโยชน์มากกว่าคนที่ ไม่มีทักษะ
ครับ
คนที่ขาดทักษะนะเรานึกง่ายๆนะครับในอนาคตเนี่ยนะคนเก่งๆนะสมมุติเป็นหมอเป็นวิศวกรเนี่ยสามารถไปทำงานสิงคโปร์ได้รายได้มากกว่าอยู่เมืองไทยสิบเท่า คนเก่งๆก็จะไปอยู่ ที่ที่ที่รายได้สูง
ครับ
คนไม่เก่งคนที่ไม่มีทักษะนะอยู่เมืองไทยจะมีแรงงานไหลมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาแข่งขันกัน
มาตีตลาดเราอีก <chuckles>
มาแข่งขันกับเราเนี่ย
ครับ
นะฮะทำไงนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะภาครัฐเองก็ต้องดูแลเรื่องของการศึกษาเรื่องของการอบรม
ครับ
ภาคเอกชนเองก็ต้องดูแลเรื่องของรักษาขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
ของภาคธุรกิจนะ
ครับ
ระดับประชาชนเองก็ต้อง รู้เข้าใจถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะเตรียมรองรับในอนาคตครับ
ครับ ครับ อย่าอยู่เฉยๆ
ครับ
ฉันจะเป็นแบบนี้ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นแรงงานภาคการประมงเองก็ไม่ใช่คนไทยมาทำแล้วนะครับ แรงงานที่ตากแดดก็ไม่ใช่คนไทยแล้วนะครับ คนไทยส่วนใหญ่จะเน้นห้องแอร์แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาทักษะฝีมือให้มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่
สุดท้ายทางด้านผอ.อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมกันบ้างครับ เรื่องของอาเซียน
ครับก็อยากจะอยากให้ทุกคนนะมองว่าอาเซียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะครับทุกคนการเปิดเสรีเนี่ยนะครับเราไปเรียนทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะครับอาดัมสมิธหรือใครก็ตามเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่าการเปิดเสรีเนี่ยนะ ทำสิ่งที่เราได้ทำทำในสิ่งที่เราเก่งภาษาอังกฤษก็เรียก comparative advantage
ครับ
ใครเก่งอะไรทำอันนั้นเนี่ยนะครับท้ายที่สุดมัน win-win ในสังคมในเศรษฐกิจนะครับก็อยากจะให้
ครับ
ทุกคนมองว่าการเปิดเสรีเป็น สิ่งที่สังคมจะได้ประโยชน์แต่ทำยังไงนะฮะผู้ที่เสียประโยชน์ทำยังไงเราถึงจะดูแลทำยังไงเราถึงจะยกระดับคนให้สามารถที่จะแข่งขันได้ในอนาคตนะครับ
ครับ ต้องพัฒนาตัวเองเยอะๆนะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณดร.พิสิทธิ์ พัวพันธ์นะครับ ผู้อำนวยการส่วนการวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาคกระทรวงการคลังมากๆนะครับ ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของ Wisdom Talk ของเราในวันนี้นะครับ ผมอัครพลทองธราดลพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ